แจ็คกี้อะไปออกรายการแล้วพูด
เออ
เออ
ถึงว่าแบบมีผู้ชายคนนึงที่เคยคุยกันในวงการอะไรเงี้ยยืมตังไปหลักล้านแล้วไม่คืน
ไม่เคย
หลักล้านด้วย
คนก็
เขาเปย์ไปหลัก
คนก็โยงมาว่าเป็นจูเนียร์หรือเปล่า อยากจะเคลียร์ตรง
อยากเป็นคนยืมเองจริงๆเลยเนี่ย
อ๋อ
ได้ตั้งล้านหนึ่งเนี่ย
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่ใช่เราใช่ไหม
รอบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยยืมเงินใครครับพ่อแม่ยังไม่ยืมเลยฮะเออ
พอเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นรู้สึกไงบ้างทีนี้
เพราะว่า
ตลกดีกำลังกำลังกินข้าวอยู่พี่แป๊ะโทรมาจูไปยืมเงินใคร
อ่า
ยืมเงินแจ็คกี้ตอนไหนแบบ <laughs> อะไรครับเนี่ย
เออ
ไปยืมเงินตอนไหนเออ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
แล้วคิดรู้สึกไงบ้างคนโยงมาว่าเป็นเรา
ก็ อาจจะเพราะเคยมีข่าวกับพี่แจ็คกี้ตอนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเลยก็เลยโยงกันไปได้ละมั้ง ซึ่งก็
จริงๆจริงๆข่าวนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเสียชื่อไหมเพราะโอเคอาจจะยังไม่จริงหรอกอาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่คนก็แบบเข้าใจไปแล้ว
ไม่ใช่ นะฮะ เอานี้ผมผมมันไม่ค่อยเข้าโซเชียลเนาะผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า มีคนเขาด่าผมจริงจังขนาดไหนหรือเปล่านะอันนี้ก็ยังไม่เห็นนะทุกวันนี้ได้ยินแต่แค่ฟังมาว่าเออมีคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็ไม่เป็นไรผมไม่เห็น
ก็คือยืนยันว่าไม่เคยยืมแจ็คกี้เลย
ไม่เคยยืมเดี๋ยวโทรหาเลยไหม
อ่
เอาเคลียร์เลย
ใช่ใช่ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่
า
เคลียร์ได้ตรงนี้
เคลียร์ได้เคลียร์ตรงนี้เลยครับ
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับเขา
ได้มีโอกาสได้คุยกับแจ็คกี้ไหม
ยังไม่ได้เจอเลยครับมีเจอล่าสุดตอนไป โปรโมทที่ ที่รายการข่าวเขาอะสั่ง
มีแผนจะคุยไหมเพราะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในถามด้วยความห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกินเรื่องขึ้น
แพลนจะคุยไหมก็
หรือว่าถามตรง
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกจำเป็นต้องต้องแบบ
เคลียร์ขนาดนั้น
ต้องเคลียร์ขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าเจอก็คุยกับเออก็ถามแหละคงเป็นตลกตลกไปแหละมั้งผมว่านะ
แสดงว่าตัวเราก็ไม่ได้เครียดกับข่าวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เครียดเลยคิดว่าคิดว่าเออคนน่าจะเข้าใจกันผิดแล้วก็คนที่รู้จักเราดีอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แหละว่าไม่ใช่ผมแน่นอน
หรืออยากให้แจ็คกี้แบบเฉลยไหมว่าเออไม่ใช่จูเนียร์นะปกป้องเราซะจะได้จบจบจะได้พ้น
เออ เราก็จะได้ จะได้รอบตัว
ข่าวลบไปซะอะไรแบบ
ว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
โทรเลยไหม
อ่ะ
เอา
ได้ไหมล่ะ
ได้นะได้
เอาไหม
ได้ไหมล่ะ
นะได้นะ
ต่อไหม
เออ
โทรเลยไหมบอกแจ็คกี้
พอวิดีโอคอล
โอ้ย
เอออ่านะ
สิ
มิติใหม่การมิติใหม่การแก้ข่าว
เดี๋ยวข่าวนะใหม่นะอ่ะ เขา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเผื่อเผื่อไม่สะดวก
เคลียร์ชัดๆเออเก่า
เออถามก่อนถามก่อนแล้วบอกสื่ออยู่
เผื่อไม่สะดวก
บอกทักสื่อ
นี่
รับรัก
มิติใหม่การแก้ข่าว
ฮัลโหลพี่แจ๊ค
วิดีโอคอลนะ
ตอนนี้ผมอยู่สัมภาษณ์อยู่อ่ะ
ท่านนะผม
วิดีโอคอลปะล่ะ
วิดีโอคอลเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหรอ
อ่าอ่าขอขอเปิด
แจ็คกี้ฝากเออ
ขอเสียงยืนยันขอเสียงยืนยัน
ลำโพงเปิดลำโพงเปิดลำโพง
แจ็คกี้
แจ็คกี้ยืนยันหน่อยว่าใช่จูเนียร์ไหมคนที่
ยืนยัน
ใช่ผมไหมที่ยืมตังค์พี่อ่ะ
ยืมตังค์อ่ะ
เฮ้ย อย่าหัวสิลูก
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ ไม่ใช่นะ ฮะ
นี่มีคนคนใบ้ไปเป็นจูเนียร์แจ็คกี้
เออมีคนบอกเป็นผมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จูเนียร์
โอเค
จูเนียร์ขโมยหัวใจ
<laughs>
แล้วจูเนียร์เขาเคยยืมอะไรไหมอ่ะแจ็คกี้
เออ
เออ
เราเคยให้อะไรจูเนียร์ไหม
เฮ้ย
เคยให้อะไรจูเนียร์ไหมไม่ไม่เคยนะ
ไม่เคย
เออ
ให้ให้กินหม่าล่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องหมาล่า
อ๋อประมาณ โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณ
เคลียร์ข่
โอเค
แจ็คกี้ค่
าว
โอเคแกข่าวเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะ
ะ เคลียร์แล้วนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่แจ็คกี้
เคลียร์
มิติใหม่เวอร์
มิติมิติใหม่มิติใหม่มาก
บ๊ายบายครับ
มิติใหม่มากเลย
ไม่ใช่ว่าข่าวเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเรารู้ก่อนถูกไหมถึงได้โทรหาเรา
เรารู้เออ
ได้โทรหา
แต่เขาเครียดไหมผู้จัดการส่วนตัวเรา
เขาเขาทำเสียงเขาดูเครียดเหมือนกันนะแบบผมแบบจูไปยืมตังค์แจ็คกี้มาตอนไหน
เออ อ๋อ
ผมก็ตอนไหนครับเนี่ย
แสดงว่าเขาเป็นคนดูแลภาพลักษณ์เราดีแหละเขาเครียดขนาดนั้นถูกไหมคะ
เขาเครียดเพราะว่าเพราะว่าเขาคงมีปัญหาเรื่องเงินทองกับเพื่อนเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
เตือนอะไรหน่อยไหมเตือนแจ็คกี้อะไรหน่อยไหมเตือนอะไรแจ็คกี้หน่อยไหมเรื่องเงินเงินทองทองห้าม
ปัญหาเรื่องอะไรเออ
เออเรื่องเงินเงินทองทองผมว่ากี้ควรจะไว้เลือกไว้ใจคนนิดนึงอะไร
ให้ใคร
อ๋อ
อย่างเงี้ยเออถ้าจำนวนเงินมันเยอะก็ทำสัญญงสัญญาไปซะ
อ่า
เอออาจจะดีกว่าครับ
เหมือนมีสปะ
อันนี้สบายใจขึ้นแล้วเนาะ
เคลียร์เนาะ
ทุกคนสบายใจขึ้นแล้วเนาะ
แรง